ดีครับพี่น้องป้องไปในกุ้งแช่น้ำปลาครับ มาจวดจาดมันมีผ้าจวดจาดกุ้งแช่น้ำปลาเต็มถ้วยเลยครับ ไป จวดจาดครับจวดจาดเดี๋ยวสิพากิน มาพอดีเลย กินกุ้งแช่น้ำปลาเอาซ้อนมาเด้อ โอ้ยของแท้เลย ได้เอียงมา โอ้จวดจาดครับปลาหมึกนี่
กุ้ง
ใส่ลูกโดดเข้าไป มาซ้อนมา แซ่บ ทั้งหมึกทั้งกุ้งใส่กัน สดน้ำ
ไม่รู้จักตอกกล้าเนาะ
กินบ่เนี่ย แซ่บแซ่บ สุดยอดเลย ส่วนมาสุด ผักบุ้ง ผักบุ้งเก็บมาสดหย่อนใหญ่ครับ เอาเข้ามากินน้ำก็ได้ขันยาเข้า จำยิงก้อยกุ้งตัวนี้ หนวดมันพี่น้อง
โอ้ หนา ห้อนว่ากัน นี่นั่นเสียง
กระดองหมึกสด แซ่บ กับลูกโดด ปัดปัดปัด ฝากไว้ซ้ำนี่นะครับพี่น้อง แซ่บเดี๋ยวไดิกินต่อ ขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ